ใครกำลังหาหูฟัง Open Ear ไมค์ดีๆ แบตอึดๆแล้วราคาไม่แพง ตัวนี้ต้องถูกใจคุณแน่นอนกับ OneOdio OpenRock Pro ทำไมต้องตัวนี้รู้ไหมเพราะว่ามันมากับราคาเพียงแค่ 3,990 บาท แล้วก็ใส่เนี่ยสบายมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นทรง Open Ear วันนี้ค่ะ 425 Audio เนี่ยจัดให้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่คำว่าหูฟัง Open Ear ดีกว่าค่ะ มันคืออะไรหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใส่ใช่ไหมคะ หูฟัง True Wireless เนี่ยหรือว่าหูฟังไร้สายในปัจจุบันค่ะ หลักๆเนี่ยแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะคะ คือหูฟังที่เป็น In Ear In Ear ก็คือหูฟังที่มันมีจุกยางใช่ไหมคะ แล้วก็ยัดเข้าไปในหูของเรา สิ่งที่ดีมากๆเลยคือมันจะตัดเสียงรบกวนดีมากๆค่ะ และคุณภาพเสียงเนี่ยโดยรวมถือว่าดีมากๆ pain point นะหลักๆเลยก็คือบางทีนะคะไอตัวจุกยางเนี่ยทำให้เรารำคาญนะ ใส่ก็ใส่ได้ พักนึงก็ต้องถอดออกนะคะหรือบางทีเนี่ยก็บางคนไม่ชอบเลยอย่างอุ้มเนี่ยแพ้นะคะ ก็จะมีอาการคันขึ้นมา มันเกิดขึ้นได้นะ มาเป็นแบบที่2นะคะ หูฟังที่เป็นทรง earbud earbud ก็คือหูฟังนะคะ ที่มันคล้ายๆกับ AirPods อะไรประมาณนั้นเนาะเวลาที่เราใส่เข้าไปในหูนะคะ มันก็จะเข้าไปในหูนิดนึงเนาะไม่ได้มีจุกยางค่ะ ข้อดีของมันเลยก็คืออาใส่สบายดีขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะแบบหลุดง่ายหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วบางทีเนี่ยคุณภาพเสียงก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนาะผสมกันไป
ทีนี้หูฟังประเภท Open Ear มันเป็นแบบนี้ทุกคน
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะคะเปิดเคสขึ้นมาแบบนี้ก็จะมีนะในส่วนที่เป็นลำโพงนะนี่คือลำโพงนะคะลำโพงเนี่ยจะอยู่กับตรงหูของเรา แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็น ear hook นะ ear hook ตัวนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวเข้ากับใบหูของเราค่ะ ข้อดีมากๆเลยก็คือมันมีการถ่ายน้ำหนักนะจากบริเวณตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เข้าหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่มันไม่ได้ใช้ตัวรูหูของเราในการพยุงนะทุกคน แต่ว่ามันจะใช้ตรงนี้ในการ balance นะคะ ไว้ที่ใบหูของเราค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเป็นหูฟังประเภทที่ใส่สบายที่สุด แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่มันไม่ได้ตัดเสียงรบกวนนะคะ แล้วด้วยความที่เสียงเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปในหูของเราอะเนาะคือจริงๆมันก็อยู่บริเวณหูของเรา แต่ไม่ได้ถูกยัดเข้าไปนะคะ มันเลยใส่สบายเนาะก็ต้องแลกมาด้วยการที่มันไม่ตัดเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่เป็นกลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของทุกคนนั่นเอง ซึ่งนาทีนี้นะคะ ถ้าอุ้มต้องใส่ในชีวิตประจำวัน หรือว่าใส่แบบทำงานไปด้วย หรือว่าใส่ในการออกกำลังกายเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้นะคะ อุ้มเนี่ยจะเลือกใช้นะเป็นหูฟังทรงเนี่ยทรง Open Ear มากที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไรใส่สบายแล้วก็ใส่ได้ทั้งวันนั่นเอง โอเค ก่อนที่จะไปใส่ให้ดูกันนะคะ อุ้มพาชมก่อนละกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะ มาดูตัวเคสกันดีกว่าค่ะ ตัวเคสของเขาเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าขนาดใหญ่ใหญ่อยู่นะ ต้องยอมรับว่ามันใหญ่อยู่นะคะ มันจะพกพาไปแบบนี้มีเขียนคำว่า Open Rock นะคะ เทียบกับมืออุ้มเหมือนก้อนสบู่ใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง ชั่งให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะ น้ำหนักของมันเนี่ยรวมตัวเคสด้วยกับตัวหูฟังนะคะ อยู่ที่ 92.9 กรัมค่ะ ถ้าจากที่อุ้มเคยรีวิวหูฟังมาเนาะในทรงอื่นๆนะคะ หูฟังรวมเคสด้วยน้ำหนักอยู่ประมาณ 50 กว่ากรัมนะคะ ทีนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าข้อดีของมันก็คือเราสามารถจะพกนะคะเนี่ยพกแค่นี้ออกไปอะตัวหูฟังนะคะ ออกไปโดยที่ไม่ต้องพกเคสชาร์จก็ได้ เพราะว่าที่ตัวหูฟังเนี่ยมีแบตที่แบบใหญ่มากๆนะคะ ใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 19 ชั่วโมงเลยทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะมาดูที่ตัวหูฟังนะที่เป็นทรง Open Ear แบบนี้ดีกว่าค่ะ ความเก๋ของเขานะคะก็คือดีไซน์ตรงที่เป็นก้านเกี่ยวหูอ่ะมันจะเป็น Ergonomic EARHOOK นะคะ ตรงนี้มันจะเรียกว่า ear hook เนาะ สิ่งที่ดีมากๆก็คือมันสามารถปรับได้นะคะ 3 step ด้วยกัน step มันเป็นยังไงนี่เลย คุณสามารถจะขึ้นนะคะ เราขึ้นแบบนี้สำหรับคนที่ใบหูใหญ่ หรือว่าจะหดเข้ามาแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ใบหูเล็กก็ได้นะ แล้วก็ในทรงนะคะ บางทีเนี่ยใบหูของเรามันไม่เท่ากันเนาะ เราสามารถบิดนะคะ ไปตามสิ่งที่เราต้องการได้นะ ต้องการให้มันเนี่ยเอียงไปทางซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้นะคะ ขึ้นบนลงล่างแบบนี้ก็ได้ อันนี้ปรับตามลักษณะของใบหูของเรานะคะเดี๋ยวอุ้มใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ
โอเค ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเนี่ยมันจะประมาณนี้เลยนะ ก็จะเข้าพอดีกับหูของเรานะคะ ทีนี้เนี่ยใครที่ใส่แว่นแบบอุ้มนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าตอนใส่แรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงนะโดยเฉพาะคนหูนิ่มแบบอุ้มค่ะ เกี่ยวแล้วมันจะแบบอุ้ยทำไมเหมือนไม่ค่อยอยู่นะ คุณต้องปรับดีๆนะคะ ปรับขึ้นบนลงล่างซ้ายขวานิดนึงนะคะ ให้มันเกี่ยวพอดีเข้ากับหูค่ะ แล้วก็เรื่องน้ำหนักนิดนึงค่ะ น้ำหนักต่อข้างเนี่ยจะอยู่ที่ 13.4 กรัม น้ำหนักเยอะไหมก็ต้องยอมรับว่าเยอะนะ แต่พอเวลามันปรับพอดีแล้วนะคะ มันจะ balance หน้าหลังเนี่ยได้พอดี แล้วก็รู้สึกว่าใส่สบายนะคะ ก็คือสามารถใส่อย่างเงี้ยได้ทั้งวันเลย ด้านหลังเนี่ยอาจจะรู้สึกมีความรู้สึกหนักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องบอกเอาไว้ก่อนนะ ก่อนที่ไปคุยเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะอุ้มอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเสียงนิดนึงค่ะว่าเวลาที่เนี่ยมีคนมายืนอยู่ข้างๆนะคะ เขาจะได้ยินเสียงเนี่ยจากตัวนี้ประมาณไหนนะมาลองทดสอบกันเลยค่ะ อันนี้เนี่ยอุ้มลองเปิดนะคะ แบบดังเกือบสุดเลยนะ ดังเกือบสุดเลย และนี่ต้องยืนใกล้กันพอสมควรนะคะ จะได้ยินประมาณนี้ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มจะลองลดเสียงลงมานะคะ เอาเป็นประมาณเสียงที่เวลาอุ้มใช้ฟังปกตินะคะ อยู่ที่ประมาณนี้ ได้ยินไหม โดยรวมถือว่าดีนะ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่อยากจะทดสอบให้ทุกคนดู เพราะว่าหลายคนจะกังวลค่ะ เวลาใส่เนี่ยหูฟังที่เป็นทรงนี้นะ Open Ear ว่าเฮ้ยมันจะเหมือนลำโพงเนี่ยหันออกทางนอกนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยจะได้ยินทุกอย่างที่เราเนี่ยได้ยินหรือเปล่า คำตอบคือไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นการหันลำโพงเข้าหูของเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่กระจายออก มันจะกระจายเข้านั่นเองนะ อันนี้คือเรื่องแรกที่อยากจะบอกทุกคน เรื่องต่อมานะคะ คือเรื่องของการควบคุมทุกคน ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีมากๆอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ
มันมีปุ่มจริงๆอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะกับหูฟังทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถกดนะคะเพื่อ play เพื่อ pause เนาะอุ้มกด2ครั้งนะคะเพื่อเร่งเสียงได้แล้วอุ้มกด2ครั้งนะคะที่ข้างซ้ายนะเพื่อลดเสียงได้นะคะหรือว่ากดค้างไว้นะคะที่หูฟังข้างขวาเนี่ยเพื่อเปลี่ยนไปเพลงถัดไปอะไรแบบนี้นะคะก็ควบคุมได้ง่ายๆนั่นเองทีนี้สิ่งที่อยากให้ดูกันต่อค่ะก็คือตัวนี้คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะที่ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ driver นะคะ Dynamic Driver ของเขาจะอยู่ที่ 16.2 มิลนะคะแล้วบริเวณตรงนี้จะอยู่กับพอดีกับรูหูของเรานะเหมือนแบบอยู่ใกล้ๆเลยนะคะก็เลยทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะแล้วยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะที่เป็น Tube Based Enhancement Technology นะคะแล้วมากับตัว 360 Surround Sound ด้วยนะคะก็จะช่วยเสริมเนี่ยทำให้เบสเนี่ยหนักขึ้นแน่นขึ้นแล้วก็ฟังนะคะรู้สึกใกล้เคียงกับหูฟังที่เป็นทรง earbud มากๆค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะจะมาพร้อมกับ aptX นะคะ Adaptive ด้วยนะคุณสามารถใช้นะคะงานร่วมกับตัวมือถือของเรานะคะที่รองรับเทคโนโลยีนี่เหมือนกันนะคะอย่างอุ้มใช้เนี่ยตัวไฟ N3 นะก็รองรับนะคะทำให้มันส่งสัญญาณเนี่ยได้ดีกว่านะแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะคะคุณภาพเสียงเป็นยังไงเล่าแบบนี้แล้วกันค่ะหูฟังประเภทที่เป็น Open Ear เนี่ยส่วนใหญ่จะถูกด้อยค่านะว่าเฮ้ยเป็นคุณภาพเสียงที่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณฟังด้วยตัวนี้นะคะอุ้มต้องบอกว่าหลายๆตัวที่ผ่านมาอุ้มเนี่ย test ตัว Open Ear มาเยอะมากนะคะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุณภาพเสียงดีมากกว่าที่คิดไว้นะคะในบรรดา Open Ear นะทุกคนเพราะว่าอะไรค่ะสิ่งแรกเลยอุ้มรู้สึกว่าเบสเนี่ยมันค่อนข้างจะหนักแน่นกว่าตัวอื่นนะคะแล้วก็เสียงเนี่ยมีความดังกำลังดีปกติเนี่ยเรารู้สึกว่าเสียงของตัวอื่นนะคะค่อนข้างจะเบาหรือว่าเสียงมันอาจจะไม่ได้แน่นมากนักค่ะตัวนี้เนี่ยให้เสียงเบสที่อุ้มว่ารับได้นะคุณฟังนะคะ T-pop K-pop นะคะคุณฟังไปโซนแบบฮิปฮอปหน่อยนะคะหรือว่าเป็นแจ๊สอะไรเงี้ยคุณก็ฟังกำลังสบายค่ะอันนี้เนี่ยจะออกสบายๆนะไม่ได้แบบโอ้ยเสียงเบสเป็นก้อนใหญ่เป็นแบบโอ้โหมาเป็นกระเดือกอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าฟังโดยรวมเนี่ยแล้วก็เพลินๆดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการฟังเพลงทั่วไปนะคะเอาไปดูซีรีส์เอาไปเล่นเกมก็พอได้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีเรื่องของ latency มาให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าความหน่วงต่างๆเนี่ยอาจจะรู้สึกบ้างเวลาที่คุณเล่นแบบพวก Free Fire หรือว่า PUBG อะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือในเรื่องของคุณภาพเสียงนั่นเอง
ต่อไปนะคะเราจะมาทดสอบไมค์กันค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอุ้มลองเปิดเสียงรบกวนนะคะ อุ้มจะเปิดไว้ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยใช้ไมค์โดยตรงนะคะของมือถือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะลองใส่นะคะตัว OpenRock Pro ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
โอเค งั้นเนี่ยอุ้มย้ายมานะคะ ใช้ตัว OpenRock Pro ดูบ้างค่ะอันนี้ใส่อยู่นะทุกคน ไมค์ที่ทุกคนได้ยินนะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับไมค์เนี่ยข้างละ2ตัวนะคะ รวมกันเนี่ยเป็น 4 ตัวเลยทีเดียว แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเนี่ยใส่เนี่ยไปคาเฟ่นะอันนี้คือเสียงเดิมนะทุกคนว่าทุกคนได้ยินเบาลงไปเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใส่ตัวนี้ในการประชุมนะคะ นอกสถานที่เนี่ยได้สบายๆเลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อาจจะต้องแบบมี meeting ในการเดินทางตลอดเวลานะ คุณขึ้น BTS นะคะ คุณออกไปเดินทางสาธารณะนะคะ ตัวนี้ก็จะปลอดภัยกับคุณมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณยังได้ยินเสียง surround ข้างนอกนะคะ แล้วก็สามารถคุยกับคู่สนทนาไปด้วยได้เนี่ยในรูปแบบนี้นั่นเอง งั้นเรามาคุยถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าให้แบตมาจุใจมากๆเลยนะ หูฟังเนี่ยจะแบตนะคะ ความจุอยู่ที่ 95 มิลลิแอมเนาะ ส่วนตัวเคสนะคะ ความจุจะอยู่ที่ 400 มิลลิแอมค่ะ หูฟังนะคะสามารถใช้งานได้ 19 ชั่วโมงนะ เวลาที่ออกมาจากตัวชาร์จนะคะ แล้วตัวเคสชาร์จเนี่ยได้อีก 27 รวมกันนะคะ ถ้าพกไปด้วยแบบนี้จะได้ถึง 46 ชั่วโมง แต่อย่างที่ผมบอกไปค่ะ 19 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานมากๆ คุณสามารถนะคะจะใส่แบบนี้ไปทั้งวันเนี่ยโดยที่ไม่ต้องพกเคสชาร์จเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เวลาในการชาร์จนะคะ ชาร์จได้เร็วมากๆ เพราะว่ารองรับ fast charge นะ 5 นาทีเนี่ยใช้ต่อได้ 1 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะอ้อแล้วก็สำหรับใครที่ใส่ออกกำลังกายนะคะเป็นสายออกกำลังกาย ตัวนี้เนี่ยจะรองรับนะคะมาตรฐานนะสามารถกันละอองน้ำกับเหงื่อได้นะคะที่ IPX5 นะคะแล้วก็มาพร้อมกับบลูทูธ 5.2 นั่นเอง งั้นเดี๋ยวมาสรุปราคานิดนึงนะคะ กับตัวนี้ค่ะ OneOdio OpenRock Pro หน้ากล่องเป็นอย่างนี้เลยนะ ราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาทค่ะ ไปดูตัวจริงได้เลยนะคะที่ 425 ดีกรีค่ะ หน้าร้านนะจะมีที่เซ็นทรัลเวิลด์เมกาบางนา เอ็มสเฟียร์แล้วก็เซ็นทรัลเวสต์วิลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง 425 ดีกรีแล้วก็ 425 Audio เนี่ยก็มีการเอานะคะ หูฟังดีๆเนี่ยเข้ามาเยอะแยะมากมาย จริงๆเนี่ยใครชอบทรงอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน Website เขาได้เลยนะว่าเป็นยังไงบ้างเขามีรีวิวแบบเจาะลึกนะคะ ทุกๆอันเลยนะ ละเอียดยิบมากๆค่ะ จนไปถึงนะใครที่ชอบหูฟังในทรง Open Ear นะคะ ก็นอกจากตัวนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะคะ ที่สามารถเข้าไปเลือกได้เช่นเดียวกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ